สวัสดีค่ะทุกท่านคะการแสดงโขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย ประกอบไปด้วยศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง เช่นวรรณกรรมนะคะ วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ จึงนับได้ว่าโขนเป็นศิลปะทางการแสดงที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เปิดรับสมัครคัดเลือกนักแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 นะคะ ซึ่งที่ผ่านมา สพฐ.เราได้มีการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนของเราที่มีความสนใจและความสามารถเข้าร่วมคัดเลือกเป็นนักแสดงโขน ซึ่งกำหนดการที่มีการจัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี ก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 นะคะ ณ หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งสำหรับผลประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าคัดเลือกเป็นนักแสดงโขนของมูลนิธิ นักเรียนในสังกัดสพฐ.นะคะ เราได้รับคัดเลือกจำนวน 77 คนใน 5 บทบาท คือละครพระ ละครนาง โขนพระ โขนยักษ์ และโขนลิง ซึ่งถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก เพิ่มจากปีที่แล้วถึง 17 คนนะคะ ถือได้ว่าเป็นเวทีที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนที่มีความชอบ ความถนัด แล้วก็การส่งเสริมที่ดีมากจากผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็รวมทั้งโรงเรียนคุณครูต่างๆที่ร่วมกัน โรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงสพฐ.ยังเป็นเหมือนสนามมืออาชีพระดับประเทศให้กับนักเรียนที่มีความสามารถด้านการแสดงโขน ซึ่งครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ จะเห็นเลยว่าภูมิใจมาก แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความชอบในเรื่องที่มีสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นเจเนเรชันที่ถือว่าสร้างสะพานที่เข้มแข็งและรักษาอารยธรรมที่ดีงาม วัฒนธรรมที่ถือว่าติดตัวนักเรียน จนสามารถทำให้นักเรียนได้มีความภาคภูมิใจตรงจุดนี้ ในโอกาสที่ได้เขารับการคัดเลือกในรอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการเรียนที่ทำจากความสุขที่แท้จริง เป็นไปตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเรานะคะ ที่สนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ ที่สำคัญคือเป็นความภาคภูมิใจของเด็กนักเรียน ที่มีทั้งผู้ปกครองคุณครู เราเห็นเลยค่ะว่าเด็กมีความสุข และมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองถนัดบนเวทีระดับประเทศ บุคลิกของนักเรียนนะคะ ที่ทำให้เห็นถึงความสง่างาม ติดตัวไปกับอารยธรรมที่มีแต่ดั้งเดิมของประเทศเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นโอกาสทองที่เขาจะก้าวไปสู่อาชีพที่เขาชอบในอนาคต และในวันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณครูและนักเรียน เรามาดูสิคะว่าครูแต่ละท่านเขามีหลักการมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้เด็กๆได้ค้นพบตัวเอง มารับชมภาพบรรยากาศการคัดเลือกนักแสดงของโขนปีนี้กันค่ะ
ค่ะก็ สำหรับโรงเรียนเทศบาลผู้แคร์สระบุรีนะคะก็ได้มีกิจกรรมหลากหลายให้กับเด็กๆค่ะแล้วก็ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะเป็นนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มจีเนียสโขนค่ะคือโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีการ คัดเลือกเด็กๆค่ะเข้ามาจากการผ่านการทดสอบจากนั้นก็จะมีการฝึกซ้อมทักษะค่ะในการปฏิบัติท่านาฏศิลป์และก็โขนละครโดยเราเนี่ยได้รับงบสนับสนุนนะคะจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมีศิลปินแห่งชาติค่ะมี ศิลปินนะคะจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีค่ะพร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะคะได้เข้ามาฝึกซ้อมกระบวนท่ากับเด็กๆพร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการสนับสนุนให้เด็กๆค่ะได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องของการ ชมโขนพระราชทานปีก่อนๆได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องอาคารการแสดงโขนได้มีการออกรำเดี่ยวค่ะแล้วก็ได้มีการเผยแพร่การแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆของเรานะคะ จะมีการฝึกซ้อมในช่วงเวลา 7:50 น.ค่ะจนถึง 8:30 น.ของทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ค่ะ เพื่อเป็นการฝึกกำลังนอกเหนือจากในวิชาเรียนที่เรียนเพียงแค่1สัปดาห์1ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังได้ส่งเสริมแล้วก็ให้เด็กค่ะได้ออกทำการแสดงค่ะไม่ว่าจะเป็น โขนเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมเวทีเยาวชนนะคะที่จัดโดยสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะเป็นประจำเด็กๆก็จึงได้พัฒนาฝีมือกันอย่างต่อเนื่องค่ะเด็กๆกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นเด็กๆกลุ่มที่เราได้คัดเลือกออกมาเพื่อให้เขานะคะได้มาฝึกประสบการณ์ด้านนอกซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ 95% นะคะเขามีความต้องการที่อยากจะเรียนต่อทางด้านนาฏศิลป์โดยตรงทั้งที่จะเป็นคุณครูค่ะแล้วก็เป็นศิลปินค่ะ
ค่ะจากโรงเรียนแสนสุขนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองครูผู้บริหารและสำนักงานเขตนะคะ และชุมชนต่างๆนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีความ ภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะที่สนใจทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะคะเพื่อให้เขาไปต่อยอดเป็นวิชาชีพแล้วก็เป็นความรู้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีแผนการเรียนเฉพาะศิลปกรรมโดยเฉพาะด้วยนะคะเพื่อส่งเสริมนักเรียนอย่างเต็มความสามารถค่ะและเราในฐานะครูนาฏศิลป์ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดต้นกล้าวัฒนธรรมนะคะ
นาฏศิลป์นะคะโรงเรียนศรัทธาสมุทรนั้นเราให้การสนับสนุนลูกๆนักเรียนให้มีความสามารถ ตรงศักยภาพของตนเองนะคะเพื่อให้ลูกได้มีเวทีออกไปนะคะแล้วก็ เราเรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่นะคะที่เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนศรัทธาสมุทรและที่สำคัญนาฏศิลป์นั้น ก็จะทราบอยู่แล้วว่าสมุทรสงครามนั้นมีเป็นเมืองศิลปินแห่งชาตินะคะเมืองของศิลปินอัครศิลปินซึ่งพระบาทสมเด็จพุทธราชนภารัตน์นะคะท่านก็ทรงเป็นที่ประจักษ์ในด้านของความสามารถทางนี้อยู่แล้วค่ะเราก็มีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในด้านต่างๆด้านงบประมาณก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมและก็ด้านบุคลากรด้วยค่ะ
ก็ด้านการแสดงโขนที่โรงเรียนนะครับเราก็มีการส่งเสริมตั้งแต่ปี 2565 นะครับเป็นต้นมาปีนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้วครับในการทำกิจกรรมโขนให้กับในพื้นที่ครับแล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงครับโดยที่เรามีชมรมครับชื่อว่าชมรมโขนเยาวชนชายแดนใต้นะครับก็จะรวมโรงเรียนนะครับแล้วก็น้องๆที่สนใจนะครับก็ในพื้นที่ 3 จังหวัดแล้วก็4 อำเภอจังหวัดสงขลานะครับเข้ามาทำกิจกรรมที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ทางโรงเรียนมีความพร้อมครับเราเปิดโอกาสครับให้กับนักเรียนที่มีความพร้อมและก็มีความสนใจเนี่ยได้มาหาประสบการณ์ในเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ครับซึ่งการ ออดิชั่นโขนพระราชทานในแต่ละปีถือว่ามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจอย่างมากครับที่เด็กๆเยาวชนทั่วประเทศครับอยากจะเข้ามาร่วมออดิชั่นครับซึ่งโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนครับที่เราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับแต่ในความฝันที่เราต้องการให้เด็กนักเรียนมาเนี่ยเราก็เดินทางมาจนถึงกรุงเทพมหานครได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งครับแล้วก็คิดว่าอาจจะ ความหวังเล็กๆครับที่อาจจะมีชื่อโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารอยู่ในนักแสดงในปีนี้ครับซึ่งก็ในกิจกรรมของโรงเรียนนะครับเรา มีการทำกิจกรรมอยู่ทุกตอนเย็นนะครับแล้วก็ในหลักสูตรของเราที่เราทำมาคือหลักสูตรห้องเรียนสุนทรียศาสตร์นะครับศิลป์กีฬาอาชีพเราก็ให้เด็กๆนะครับก็ฝึกกิจกรรมในช่วงคลาสเรียนครับแล้วก็ในช่วง หลังเลิกเรียนแล้วก็มีกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ
ก็ทางโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานะครับได้สนับสนุนจัดโครงการการแข่งขันภายนอกนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีศักยภาพเรื่องของการแสดงโขนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยทางโรงเรียนเนี่ยได้ส่งนักเรียนที่เป็นโควต้าของนักเรียนโขนประจำโรงเรียนครับเพื่อมาเข้าร่วมการคัดเลือกในครั้งนี้ครับ ใช่ครับซึ่งเป็นโครงการการแข่งขันภายนอกเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนด้านการแสดงโขนครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนชลบุรีสุขบดนะครับเราก็มีหลักสูตรในเรื่องของ เตรียมดนตรีและเตรียมการแสดงนะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียนนะครับให้มีทักษะความสามารถที่หลากหลายนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีนะครับที่จะช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักในเรื่องของการสืบสานถ่ายทอดและก็อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยครับ
ก็ ในการช่วงการก่อนประกวดนะครับ ก็มีการฝึกซ้อมครับ แล้วก็ หาเวลาว่างทุกคาบที่มีคาบว่าง ก็จะลงมาซ้อมกันที่ห้องครับ มาต่อท่าเพิ่มเติมนะครับ
ครับก็สำหรับ การแสดงโขนนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงของไทยนะครับก็ผู้ที่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะครับก็ทุกคนที่มาในวันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็จะเต็มที่ครับเพื่อที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็น นักแสดงนะครับในการแสดงในครั้งนี้
จะบอกเด็กเสมอครับว่าให้สู้ๆแล้วก็ตั้งใจไม่ได้เพื่อใครครับ เพื่อตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องแข่งกับใครครับ ให้แข่งกับตัวเองให้ได้ครับ
ก็จริงๆแล้วเก่งอยู่แล้วค่ะ ก็คือเวลาไปออดิชั่นก็ต้องแบบมีสติเนาะแล้วก็ต้องมีไหวพริบที่ดีค่ะ จริงๆแล้วน้องก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่า อาจจะเป็นครั้งแรกของครูด้วยแล้วก็ครั้งแรกของนักเรียนด้วยค่ะ แต่ว่าคิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะทำได้เต็มที่มากๆแล้วค่ะ
ให้นักเรียนครับได้ เรียนรู้ด้วยตนเองครับแล้วก็ในการฝึกฝนความอดทนและก็ความมีวินัยครับในสิ่งตรงนี้เองถ้าเด็กนักเรียนฝึกฝนแล้วก็มีความอดทนมีระเบียบวินัยครูฉันเชื่อว่าเด็กๆก็จะประสบความสำเร็จครับก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับ
ลูกๆวันนี้เราพกกำลังใจมาเต็มร้อยนะคะโดยมีคุณครูนั้นคอยดูแลนะคะอย่างดีเลยโรงเรียนศรัทธาสมุทรของเราพี่น้องเราจะสนับสนุนกันทั้งโรงเรียนแล้วก็มาให้กำลังใจวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมาอีก2คนนะคะ
ก็ อยากจะบอกเขาว่าทำให้เต็มที่ที่สุดครับทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์นะครับ
ครับก็ในฐานะที่เป็นคุณครูเนอะก็ส่งนักเรียนทั้งสองท่านมาในวันนี้วันแรกนะครับก็อยากให้ลูกๆเนี่ยทำให้เต็มที่แล้วก็สร้างชื่อเสียงสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองหน่วยงานแล้วก็องค์กรแล้วก็ชุมชนเลยนะครับใช้ความสามารถพิเศษของตนเองให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้าง อาชีพในอนาคตของตัวเองได้ด้วยในอนาคตเนี่ยพวกเขาอาจจะเป็นคุณครูนาฏศิลป์เหมือนคุณครูก็ได้นะครับวันนี้คุณครูมีหน้าที่ถ่ายทอดแล้วส่งต่อพวกเขาไปถึงฝันก็อยากให้พวกเขาทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนครับ